ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วโมมิจิได้ขออาสาไปเป็นผู้นำทัพแทนเบนิมารุ และได้รับการอนุมัติ และกำลังเสริมจากยูราซาเนียก็ได้มาถึงแล้ว หลังจากเกิดเรื่องหลายอย่างขึ้นก็จริง แต่ก็ตัดสินผู้ออกไปรบได้แล้วกำลังเสริมของพวกอาร์บีเป็นที่พึ่งพาได้มาก การเสียเปรียบด้านจำนวนยังไม่เปลี่ยนก็จริง แต่ถึงอย่างนั้นก็สบายขึ้นมาได้มากเหมือนกัน เกโดอยู่แนวหน้าสุด ตามหลังมาคือโมมิจิ ปีกซ้ายและปีกขวาคือหน่วยโจมตีแบบกองโจรกำหนดปีกขวาให้เป็นชิออน ส่วนปีกซ้ายเป็นอาร์บีสบายใจขึ้นมานิดหน่อย แต่การต่อสู้มันต่ออย่างนี้ไปต่างหากริมุรุก็ตั้งใจเต็มที่ และออกคำสั่งไปให้แต่ละกองพลทำการเตรียมพร้อมออกศึก เชิงกับเกียวโดได้เคลื่อนไหวราวกับจะบอกว่ารอมานานแล้ว ส่วนโมมิจิก็ได้ตามพวกเขาไปทำให้ห้องควบคุมยุ่งเหยิงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ชั้นที่ เก้าสิบห้า ซึ่งกลายเป็นชั้นที่ หนึ่งร้อย นั้น มีพื้นที่ว่างเปล่าอันกว้างขวางอยู่ ไม่ถึงกับสามารถฝึกซ้อมทหารได้ แต่ถ้าเป็นที่นี่ก็สามารถรวมพลทุกกองไว้ไม่มีปัญหาใดๆ ถ้าคิดเช่นนั้นสมาชิกกองพลที่สองของเกลโด กับกองพลที่สี่ของเบนิมารุซึ่งกำลังประจำการอยู่บริเวณใกล้กับชั้นที่หนึ่งร้อยเพราะอาจจะรวมตัวกันได้ในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงริมุรุจึงออกไปเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ อย่างไรก็ตาม ก็จำเป็นต้องขนกองพลด้วย เวทมนต์เคลื่อนย้ายไปบนโลก และด้วยอาคมนั่นมีแค่ริมุรุคนเดียวที่ใช้ได้ แล้วต่อมาโซเอะก็ได้พูดกับริมุรุว่าท่านริมุรุขอเวลาสักครู่หน่อยได้ไหมครับ โซเอะก็ได้เข้ามากระซิบข้างหูของริมุรุแล้วเริ่มเตรียมการเคลื่อนย้าย และระหว่างนั้นริมุรุก็พูดว่าอะไรเหรอ แล้วโซเอะก็ตอบว่า ครับ ตอนนี้มีการติดต่อมาจากมอสครับ ว่าตรวจจับวี่แววการต่อสู้ฝั่งเวอร์มุนได้ จากผลที่ได้ตรวจสอบแล้ว ท่านเทนนี่กำลังปะทะอยู่กับใครบางคนอยู่ครับ พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ตกใจ เอ๊ะ ต่อมาริมุรุก็คิดในใจว่า จะว่าไปแล้วคุณเทนี่ไม่เห็นเธอมาตั้งราวๆสิบวันก่อนแล้ว เธอบอกว่าจะไปทักทายคนน่าสงสัยแล้วออกไปทั้งอย่างนั้น ยังไม่กลับมาเลยไม่แน่นะ ต่อสู้มาตั้งแต่ตอนนั้นตลอดเลยเหรอ พอคิดเช่นนั้นริมุรุก็ได้ออกคำสั่งโซเอว่าโซเอขอโทษด้วย นายไปช่วยเธอหน่อยได้ไหม พอริมุรุขอร้องไปอย่างนั้นโซเอก็ได้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งคงเพราะกังวลว่าองครักษ์ของริมุรุจะลดลง แต่ทุกคนก็ได้เป็นห่วงเกินไปแล้ว ริมุรุก็คิดว่าไม่ต้องขี้กังวลถึงขนาดนั้นก็ได้ ยังมีเบนิมารุเหลืออยู่ด้วย ถ้าเกิดคับขันขึ้นมาก็จะเรียกสิบหัวกะทิก็ได้ แทนที่จะเป็นฉัน เทนี่กลับน่าเป็นห่วงกว่าฉันเสียอีก โซเอก็ได้ทำตาส่งสัญญาณแรกกับเบนิมารุและพยักหน้าดูเหมือนว่าจะตัดสินแล้วว่ามีเบนิมารุอยู่ด้วยคงไม่เป็นอะไรแน่ และริวรุก็คิดอีกว่าเป็นห่วงฉันถึงขนาดนั้นเลยเหรอจะดีใจหรือว่าหงุดหงิดดีเป็นควรรู้สึกแบบเปราะบางมากเหมือนกัน แต่ก็จริงอยู่เรื่องราวที่คุโรเอะเล่าบอกมาว่าฉันจะถูกฆ่าไปแล้วนะ แต่ฉันในตอนนี้วิวัฒนาการเป็นจอมารแล้วด้วยระหว่างที่ริวรุกำลังคิดอยู่นางก็ได้เอะใจขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะแบบนี้มันเกี่ยวจะปักธงตายแล้วไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณราฟาเอลคงจะแจ้งเตือนเองต่อให้กังวลไปก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วต่อมาโซเอะก็ได้พูดว่าทราบครับเช่นนั้นจะรีบออกไปทันทีครับ พอได้ยินเช่นนั้นริวรุก็พูดว่ารบกวนด้วยนะ ทันทีที่ริวรุพูดเช่นนั้นโซเอะก็ได้หายตัวไปเป็นวิชาเคลื่อนย้ายฉับพลัน ที่ยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนเลยถ้าเกิดคุณเทนี่ต่อสู้มาโดยตลอดก็คงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถไม่ต่างกันเลยสินะถ้างานหากโซเอเข้าไปเสริมแล้วก็คิดว่าน่าจะชนะได้เป็นห่วงบ้างนิดหน่อยแต่ติดอยู่ในใจด้วยว่าศัตรูแบบไหนกันแต่ถึงอย่างนั้นตัวริบุรุเขาก็เคลื่อนไหวไม่ได้ก่อนอื่นเราต้องทำให้การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้านี้จบไปก่อน ในพื้นที่ว่างเปล่าชั้นที่หนึ่งร้อยมีมนุษย์มารจำนวนมากแออัดวุ่นวายกันอยู่ทันทีที่ริบุรุแสดงตัวให้เห็นทุกคนก็ยืนนิ่งเงียบสงัดกันหมดพวกเขาควบคุมกันได้ถึงขนาดขั้นน่ากลัวเลย ความฮึกเหิมสูงลิ่วดูท่ามีใจอยากจะสู้เพียงพอแล้วต่อมาริบุรุก็ได้พูดว่าเออคือทุกท่าน เราจะขับไล่กองทัพจักรวรรดิในการต่อสู้ครั้งนี้จงมุ่งหมายถึงชัยชนะที่สมบูรณ์แบบขอให้ทุกคนมีชีวิตรอดกลับมาโดยที่ไม่ขาดใครสักคนหนึ่งจบการปราศัย หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็คิดว่าตัวเองพูดเองมันก็กระไรอยู่แต่ตัวฉันปราศัยไม่เก่งเลยถ้าคุณราฟาเอลเขียนต้นฉบับให้อ่านสักหน่อยก็ดีอยู่แล้ว แต่ในเวลาแบบนี้ต้องแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะไรไปไว้ก่อน ต้องพยายามสื่อความพูดของตนเองออกมาแต่ดูถ้าจะได้รับการตอบรับจากพวกมนุษย์มารมากกว่าที่คิดเอาไว้อีกเรื่องที่ได้ยินหลังจากนั้นดูเหมือนว่าริวรุจะมีชื่อเสียงมากไม่ใช่แค่ลูกน้องคนเก่าแต่รวมถึงมนุษย์มารหน้าใหม่ด้วย เหล่ามนุษย์มารที่อยู่เบื้องหน้าของริมุรุก็ได้ตะโกนว่าโอ้โอ้ คำพูดของฝ่าบาทริมุรุยอดเยี่ยมเลยครับ บางคนก็พูดว่ายอมตายได้แค่นี้ไม่เสียดายแล้วบางคนก็พูดว่าไอ้บ้าถ้าเจ้าตายขึ้นมาเดี๋ยวก็ถูกฆ่าเอาหรอก มีบทสนทนาแบบนี้แพร่กระจายออกไปบ้างไม่ออกบ้างริมุรุที่ไม่รู้เรื่องแบบนั้นก็ได้ส่งกองกำลังที่รักษาความสงบ ไปยังบนโลกด้วยเวทมนต์เคลื่อนย้าย แล้วต่อมาทุกหลังจากที่ทุกคนออกไปแล้วริมุรุก็คิดว่าเอาล่ะคราวนี้ก็เหงาขึ้นมาทันทีเลยชวนและดิอาโบออกไปรบด้วยกันเพราะฉะนั้นที่หลงเหลืออยู่ในที่แห่งนี้มีเพียงแค่ริมุรุกับเบนิมารุเท่านั้น แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าจะชนะได้หรือเปล่านะ แล้วเบนิมารุก็ตอบว่า ครับคงไม่มีปัญหาหรอกครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวจากพวกพลทหารของกองทัพจักรวรรดิก็จริง แต่ทางกลุ่มผู้นำมีวี่แววว่าจะเร่งรีบอยู่ กิษณะอะไรนั่นคงจะรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเขาวงกตแล้วล่ะครับ ถ้ารู้ว่าที่รอดมาได้มีแค่ตัวเองคนเดียว ถ้าเป็นข้าคงถอยทัพเอาเถอะครับ ก่อนหน้านั้นจะไม่ให้เป็นสถานการณ์แบบนั้นหรอกนะครับ เวนิมารุก็ได้ยิ้มอย่างห้าวหาญตอบกลับมา แล้วต่อมาริวรุก็คิดว่านั่นสินะ เพราะฉันเองพอติดต่อลูกน้องไม่ได้ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน ในตอนนั้นก็คงจะคิดแผนการรับมืออะไรบางอย่างก็เป็นได้ บอกตามตรงไม่คิดเลยว่าจะติดกับแผนการของทางนี้ได้ยอดเยี่ยมถึงขนาดนั้น แล้วต่อมาริวรุก็พูดอีกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่ควรโลภมากสินะ แล้วเบนิมารุก็ตอบว่านั่นสินะครับ สงครามกับการแย่งชิงมีความสัมพันธ์ที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาด แต่อย่างน้อยในกองทัพของพวกเราก็ถูกกำหนดให้เป็นสิ่งต้องห้ามอยู่นะครับ พอได้เช่นนั้นริวรุก็คิดว่ายอดเยี่ยมในสงครามฝ่ายที่ขาดความเยือกเย็นไปก่อนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แท้ๆแต่พอถูกกระตุ้นความโลภเข้าก็เร่าร้อนขึ้นมาทันทีเลย ในครั้งนี้ได้ใช้พฤติกรรมนั้นให้เป็นประโยชน์มากแล้ว แต่เรื่องเป็นไปได้ด้วยดีถึงขั้นน่ากลัว เอาตัวอย่างนี้มาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้พวกเราได้ระมัดระวังกันไว้ไม่ให้เจอแบบเดียวกันดีกว่า ริมุรุสนทนาเรื่องแบบนั้นกับเบนิมารุต่อไป พร้อมกลับมาที่ห้องควบคุมริมุรุก็นึกถึงความเป็นไปได้บางอย่างออกโดยบังเอิญแล้วก็พูดออกมาว่า ถ้าเป็นแบบนี้ที่นี่ก็มีแต่ฉันกับนายเท่านั้นใช่ไหม แล้วเบนิมารุก็ตอบว่าครับ แล้วริมุรุก็พูดตอบว่าถ้าเกิดว่านะ ถ้าเกิดในกรณีที่มีศัตรูแอบซ่อนอยู่ในเขาวงกตล่ะ คงไม่พลาดโอกาสนี้เด็ดขาดเลยนะ คิดว่าไงบ้าง พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่าไม่มีทางหรอกครับ จะเคลื่อนไหวได้ถูกจังหวะขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่านั่นสินะ พร้อมกับคิดในใจว่านั่นสินะนั่นมันก็สงสัยเกินไปแล้ว คุณลาเฟลเองก็การันตีแล้วว่าในเขาวงกตปลอดภัย ถ้าเริ่มสงสัยขึ้นมามันก็ไม่จบอยู่ดี เรื่องนั้นหยุดคิดไว้แค่นี้ดีกว่า ที่คิดแต่เรื่องเดิมๆหลายๆครั้งก็เพราะว่าในจิตใจมีความกังวลอยู่ รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดีตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว แล้วในตอนนั้นก็เหมือนว่าลาเฟลจะพูดอะไรบางอย่าง แล้วริมุรุก็ตอบว่าเปล่าคือว่าไม่ใช่ว่าสงสัยคุณลาเฟลหรอกนะ แต่คาใจอยู่มาตลอดเลย ว่ามองอะไรตกหล่นไปหรือเปล่านะ พอได้ยินเช่นนั้นลาเฟลก็ตอบอีกว่า
คำตอบบุคคลน่าสงสัยได้รับการยืนยันทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบกลับไปว่าเรื่องนั้นฉันเชื่ออยู่แล้ว แต่กลับกันถ้าเป็นบุคคลที่รู้จักดีเลยจะเป็นยังไง อย่างเช่นพวกเอลเลนเพราะเชื่อใจพวกเธออยู่แล้วถ้าเกิดกรณีหักหลังขึ้นมาจะแบกรับความเสียหายอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยแน่นอนว่าเป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นพวกเอเลนไม่มีเหตุผลที่จะต้องหักหลังตัวฉันเลย ทั้งสองฝ่ายมีความเชื่อถือที่สะสมกันมาคงพูดได้เต็มปากเลยว่าพวกเธอไม่เป็นภัยอย่างเด็ดขาด แต่การคิดว่าคนอื่นๆก็เหมือนกันแล้วท้ายที่สุดจะเป็นยังไงในตอนนั้นอาจารย์ราเฟลก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแล้วผู้บริหารของกองทัพเรบูรูไม่เป็นอะไรหรอกอย่างโยไมคุงก็ทำงานแบบชนิดที่ว่าเสียดายเวลานอนด้วยเลยฉันคงไม่อาจสงสัยเขาได้หรอก ที่สนิทกันนอกจากผู้บริหารแล้วคงจะเป็นพวกที่มาพักอยู่ในประเทศของพวกเราตั้งแต่งานเปิดประเทศสินะใช่อย่างเช่นระหว่างที่ริบูรุคิดอยู่นานก็ได้มีคนพูดว่า คุณริบูรุรู้ หลังจากที่ได้ยินเสียงนั้นริบูรุก็ได้เห็นบุคคลที่มาจากด้านหลังของ ลาเวลินเมืองวงกตแล้วริบูรุก็คิดว่าคงไม่หรอกมั้งที่โบกมืออยู่ข้างหน้าแถวก็คือมาซายุคิซึ่งเป็นบุคคลที่ริบูรุรู้จักเป็นอย่างดีและมีร่องรอยของคนอื่นๆที่เป็นบริวารของมาซายุคิอีกสองคน เป็นนักรบกับผู้ใช้เวทมนต์ถ้าจำไม่ผิดมีชื่อว่าจินไลกับเบอร์นีนสินะที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่ เพราะพวกคนเหล่านี้ยังมองฉันเป็นศัตรูอยู่นั่นเองแล้วต่อมาริวรุก็พูดว่าคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก แต่มาซายุคิมีความเป็นไปได้ว่ากำลังเล็งฉันอยู่หรือเปล่าพอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่าไม่หรอกครับแบบนั้นมันก็ออกจะคิดมากเกินไป แล้วริวรุก็ตอบกลับว่านั่นสินะเบนิมารุเองก็ช่วยปฏิเสธความกังวลของริมารุ แล้วริมารุก็คิดอีกว่าฉันเองก็ไม่อยากสงสัยมาซายุคิหรอกจะว่าไปแล้วกาดาร่าเคยพูดแบบนั้นออกมานะว่ามาซายุคิเหมือนกับฟาบาลูโดล่าอย่างกับแกะ ไม่ไม่คิดยังไงก็หน้าตาคล้ายกับคนอื่นก็ได้ระหว่างที่ริบูรุปฏิเสธความคิดนั้นอยู่นานลาเฟลก็ได้พูดว่า
คำตอบนอกเหนือจากประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิแล้วได้พิจารณาจากหลากหลายสาเหตุหลักปัจเจกนาม มาซายูคิมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นบุคคลเดียวกับจักรพรรดิรูโดรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นริบูรุก็คิดในใจว่ายังอยู่แล้วอย่างไรก็ตามตัวเขาก็ได้วางใจแล้ว แล้วก็ได้ตอบกลับไปหามาซายุคิโอ้มาซายุคิเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอพอดีเช่นนั้นมาซายุคิก็ตอบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอซะที่ไหนเพราะคุณริบูรุแต่งตั้งให้ผมเป็นหัวหน้ากองพลโดยพลการค่อนข้างรบกวนใจมากเลยนะครับ แวมไพร์ทุกตนก็บอกว่าจะเข้ามาร่วมระยะหนึ่งด้วยทางนี้ก็ลำบากสิครับในระหว่างนั้นเมื่อกี้นี้ มีการเคลื่อนไหวที่เร่งรีบอยู่ใช่ไหมครับแค่นั้นทุกคนก็เริ่มโวยวายกันขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้อาสาที่จะออกรบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาซายุคิบอกว่าแค่จัดการเรื่องนั้นก็ลำบากแล้วเพราะส่งกองพลออกไปรบในสถานการณ์แบบนั้นนั่นแหละพวกที่ใจร้อนก็เลยโวยวายกันออกมา ใบหน้านั่นห่อเหี่ยวดูไม่เหมือนกับเล่นละครมากเลย ถ้าควรสงสัยมาซายุคิแล้วก็คุณราเฟลเองก็คงต้องรีบเตือนมาเร็วกว่านี้แล้ว สรุปคือยกเว้นมาซายุคิออกไประหว่างคิดเช่นนั้นริมุรุก็พูดกับมาซายุคิว่าคนกว่าครึ่งพักอยู่ที่เมืองเก่าใช่หรือเปล่าพอได้ยินเช่นนั้นมาซายุคิก็ตอบว่าครับเป็นอย่างนั้นครับ เมืองที่อยู่บนพื้นปัจจุบันนี้ได้อพยพมายังในชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งร้อยแสงอาทิตย์กับแสงดาวก็มองเห็นได้เหมือนเดิมทุกคนก็เลยไม่อาจรู้เรื่องสถานการณ์แบบนั้นอย่างคาดไม่ถึงสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่เหมือนว่าจะมีคนที่คิดว่ายังจดจ้องอยู่กับสถานที่ที่ไกลอยู่ กำลังฝากให้กองพลทหารอาสากว่า สองหมื่น นายรักษาความมั่นคงในเมืองและเพราะด้วยสถานการณ์แบบนั้นจึงเกิดความสับสนขึ้นแต่เพราะดูจากมาซายุคิแล้วดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตค่อนข้างยุ่งทุกๆวันเลยปัญหาคือพวกนักวิจัยที่อาศัยอยู่ในลานเบลินเดิมทีแล้วพวกเขามีอาชีพธุรการแต่พวกคนที่ลูมินัสส่งมาประจำกว่าครึ่งนั้นเป็นคนที่เก่งกาจเทียบเท่ากับคาราเมตี้เหมือนจะเรียกว่าผู้พิชิตพวกเขาว่างจนไม่รู้จะทำอะไรดีเห็นว่าสงครามครั้งนี้ก็พยายามจะเข้าร่วมอย่างฮึกเหิมด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นงานเทศกาลเลยมาเจรจากับมาซายุคิ ตอนนี้บังคับที่ส่งมาประจำการจากครูเซเดอร์และจีอูซึ่งเป็นสาวน้อยของพวกพ้องมาซายุคิกำลังอยู่ในระหว่างปรามถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้จะสงบลงไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ริมุรุช่วยทำอะไรสักอย่างมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขายุยงมาซายุคิสร้างเรื่องโวยวายแล้วเพ่งเล็งริมุรุอยู่ แต่คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะก่อเรื่องขึ้นมาให้เร็วกว่านี้เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้นั่นก็น่าจะไม่มี แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าลำบากหน่อยนะแล้วมาซายุคิก็ตอบว่าใช่ไหมล่ะครับช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยสิครับแล้วริมุรุก็ตอบไปอีกว่าวางใจได้เลยเพราะสงครามใกล้จะจบลงแล้วจนกว่าจะถึงตอนนั้น ตอแหลทำตัวสบายไปวันๆก็ได้ พอได้ยินเช่นนั้นมาซายุคิก็พูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดง่ายๆแบบนั้นพอคิดว่าเป็นเรื่องของคนอื่นเลยนะครับ มาซายุคิก็ได้ทำหน้าตาน่าสมเพชแล้วก็บ่นใส่ริมุรุพอเห็นหน้าตาของมาซายุคิริมุรุก็คิดในใจว่า แต่ว่าอย่ามาดูถูกพลังทำเป็นเมินเฉยของฉันนะ ฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นต้องไปยุ่งกับเรื่องที่ยุ่งยากแบบนั้นด้วยตัวเองหรอกตอนนี้ตัวริมุรุสงสัยอยู่หลายเรื่องจนเหนื่อยล้าไปหมดด้วยตัวเขาอยากรีบกลับไปที่ห้องควบคุมเร็วๆและให้ชูนะเทชาให้กินเค้กอร่อยๆไปด้วยแล้วในตอนนั้นมาซายุคิก็พูดว่าพยายามจะหนีแน่ๆใช่หรือเปล่าครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ได้หัวเราะว่าฮ่าฮ่าแล้วมาซายุคิก็พูดว่าอย่ามาฮ่าฮ่าได้ไหมครับ นี่เป็นการโต้เถียงที่ไม่เกิดผลแต่นี่คือแก่นแท้ของการทำตัวตามสบายเป็นวันๆยังไงล่ะ แล้วริมุรุก็คิดอีกว่าอยากให้มาซายุคิมองฉันเป็นตัวอย่างจังไปให้ถึงจุดสูงสุดนั่นเพราะหวังอย่างนั้นแหละริมุรุจึงผลักเขาให้ออกห่างไป แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่า ถ้ามีธุระแค่นี้แล้วก็ฉันขอกลับก่อนนะ แล้วมาซายุคิก็พูดว่าสงครามจะจบอีกไม่นานจริงๆเหรอครับ แล้วริมุรุก็ตอบว่าคิดว่าอยากให้ตัดสินภายในวันนี้น่ะพอได้ยินเช่นนั้นมาซายุคิก็พูดอีกว่าพวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยราวกับว่าสัมผัสความกล้าอะไรไม่ได้เลยแต่ที่จริงก็กำลังสู้อยู่สินะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าก็นั่นแหละการที่ไม่ให้ประชาชนทั่วไปรู้ตัวนั่นคือวิธีการในอุดมคติของฉันแล้วริมุรุก็ตอบว่าอืมก็อย่างนั้นแหละวางใจได้เลยริมุรุก็ได้แสดงรอยยิ้มและได้บอกไปอย่างนั้นให้กับมาซายุคิเข้าใจ แค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้ว รีบกลับไปกินซอสเค้กสตรอเบอรี่แต่มาที่ริมุรุคิดอยู่นานก็ได้มีคนพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยคอยก่อนสิคุณมาซายุคิเขาเอาใจใส่คุณอยู่นะเพราะงั้นผมถึงอดทนเงียบอยู่ยังไงล่ะไม่ใช่ว่าพวกเราล้มเลิกที่จะโค่นล้มคุณนะลืมเรื่องนั้นแล้วเหรอพยายามจะใช้ประโยชน์จากพวกเราตามที่ต้องการมันจะไม่เยอะเย้ยกันเกินไปหน่อยเหรอพอริมุรุคิดว่าแก้ปัญหานี้ได้แล้วแต่ปัญหาใหม่ก็ได้เกิดขึ้นจินไรที่แถมมากับมาซายุคิได้เปิดเผยความไม่พอใจในตอนนี้แล้วในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่า อะไรกันเข้าใจผิดไปแล้วใช้ประโยชน์งั้นเหรอฟังดูไม่ลื่นหูเลยริมุรุได้พูดแก้ตัวแต่ว่าเป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างเสียเปรียบมากเพราะพยายามจะใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงเลยนี่อาจจะไม่ได้ผลก็ได้ ริมุรุที่กำลังร้อนใจอยู่นั้นก็ได้กำลังเสริมที่ไม่คาดคิดในตอนนั้นก็มีพูดว่านี่กินไรพูดเกินไปแล้วนะตอนนี้คุณริมุรุเองก็กำลังพยายามเพื่อช่วยคนในเมืองนี้อยู่นะ มาซายุคิก็ได้ปลอบโยนจินไลแล้วริมุรุก็คิดในใจว่าขอบคุณเดี๋ยวจะเลี้ยงทีหลังริมุรุได้หันสายตาไปขอบคุณทางมาซายุคิทันทีที่จินไลถูกมาซายุคิตักเตือนเขาก็ไม่บ่นไปมากกว่านี้แล้วคงเพราะว่ามีเรื่องไม่พอใจอยู่แต่ดูเหมือนว่าจะมีความใจกว้างที่พอจะกลืนมันลงไปได้ เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เข้ากับหน้าตาเกินคาดเลยริมุรุก็คิดอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเรื่องที่คลี่คลายลงแล้วคิดอย่างนั้นก็จริงแต่ว่าฉากมันก็ยังไม่ได้ปิดลงตอนนั้นก็มีคนพูดอีกว่าถูกตามที่จินไลพูดนะมาซายุคิคุงเดิมทีแล้วผู้กล้ากับจอมมารมีชะตากรรมที่ปะทะกันจะทนอยู่ไปถึงไหนคนแบบนี้ได้รีบจัดการไปซะเลยสิเบอร์นีที่ปกติจะอยู่ห่างออกไปหนึ่งก้าวและนิ่งเฉยเกิดเดือดดาลขึ้นมาในเวลาแบบนี้ริมุรุคิดในใจว่าให้ตายสิและคำนึงว่าจะปลอบใจยังไงไปพร้อมกันและในตอนนั้นเบอร์นีก็พูดว่าถ้ามาซายุคิไม่ทำแล้วก็ผมจะลงโทษเขาแทนให้เองเบอร์นีพูดออกมาอย่างนั้นแล้วก็ได้เริ่มไล่คาถาออกมาริมุรุคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยแต่พริบตาต่อมาหน้าตานั่นก็ได้ขึงขังจริงจัง แล้วในตอนนั้นเบอร์นีก็ใช้โฮลิฟิลม่านพลังศักดิ์สิทธิ์แล้วริมุรุก็คิดว่าบ้าน่าเขาอดทนเต็มที่ไม่ให้ตะโกนออกมาโดยไม่คิด นอกจากเวทมนต์นี้จะยากต่อการใช้แล้ว และคนที่จะสามารถใช้มันด้วยตัวคนเดียวยังมีจำกัดอีก ถ้าจำไม่ผิดได้ยินมาว่าเบอร์นีเป็นชาวต่างโลกและถนัดในการใช้เวทมนต์ ไม่คิดเลยว่าจะควบคุมเวทเทวะชั้นสูงขนาดนี้ได้ จะว่าไปแล้วเอาจริงเหรอ ระหว่างที่ริวรุคิดอยู่นั้นลาเฟลก็ได้แจ้งเตือนว่า
ตรวจสอบพบจิตสังหารปัจเจกนามเบอร์นี่คือศัตรู
พริบตานั้นในที่สุดริมุรุก็ได้ตระหนักตัวตนที่แท้จริงของศัตรูที่คิดว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ พร้อมกับพยายามคิดไปเองว่ากังวลเกินไปแล้วด้วย นั่นแหละคือเบอร์นี่ที่อยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอน และมีผู้ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกว่าริมุรุอีก เสียงแหลมสูงที่กระจ่างนั่นเป็นเสียงที่เกิดจากแรงกระทะระหว่างทัจีของเบนิมารุกับดาบแห่งประกายแสงของเบอร์นี่ แล้วในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดว่าเบอร์นี่นายใช้ดาบได้ด้วยหรือ คนที่ตกใจกับสิ่งนั้นก็คือจินไล การที่เบอร์นี่ใช้ดาบอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ ก็หมายความว่าเบอร์นี่หลอกลวงพวกมาซาโยคิซึ่งน่าจะเป็นพวกเดียวกันมาโดยตลอด แล้วในตอนนั้นเบอร์นี่ก็ได้พูดว่าเฮ้อจะให้เผยฝีมือให้เห็นง่ายๆอย่างนั้น จะทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นได้ยังไง ถ้าจะเอาจริงก็ต้องเล็งท่าไม้ตายที่ชนะได้แน่นอน สีหน้านั่นแจ้งออกมาอย่างนั้นอย่างชัดเจน และในตอนนั้นจินไลก็พูดอีกว่า เวนเอ้ยแกไม่ใช่แค่ฉัน แต่หลอกลวงกระทั่งคุณมาซาโยคิด้วยงั้นเหรอ พอนี้เช่นนั้นเบอร์นี่ก็ได้พูดว่าหลอกลวงเหรอว่าร้ายกันจังเลยนะ แค่ใช้ประโยชน์เพื่อเข้าหาจอมารเท่านั้นเอง พอนี้เช่นนั้นมาซาโยคิก็ตอบว่าใช้ใช้ประโยชน์เหรอ แล้วเบอร์นี่ก็ตอบว่าใช่มาซาโยคิคุงทำตามที่ผมต้องการได้เหมาะเจาะเลย เพราะว่าเหตุนั้นในโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่สุดแบบนี้ก็เลยมาถึงยังไงล่ะ ต้องขอบคุณแท้ๆกำลังป่าดาบอยู่กับเบนิมารุอยู่แท้ๆแต่เบอร์นี่กลับเล่าเรื่องให้จินไลด้วยท่าทางสบายๆริมูรุที่ฟังบทสนทนานั่นอย่างจริงจังอยู่ก็ไม่มีอะไรจะพูด แต่ดูเหมือนว่าเขาจะซ่อนความสามารถที่แท้จริงเอาไว้ไว้ค่อนข้างมาก ริมูรุที่เห็นเช่นนั้นเลยพูดว่าเบนิมารุฉันจะรีบช่วย เขายังพูดไม่จบเลยเบนิมารุก็พูดว่าไม่ต้องครับข้าจะต่อกรกับเจ้านี่เอง ขอให้ท่านริมูรุระวังรอบด้านด้วยครับ เบนิมารุก็ได้หยุดริมูรุที่พยายามจะเข้าไปช่วย ตรงนี้ริมูรุเลยเชื่อใจเบนิมารุและเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังรอบด้าน แม้ในสถานการณ์แบบนั้นบทสนทนาของเบอร์นี่กับจินไลก็ยังคงมีต่อเนื่อง จินไลก็พูดว่าอย่าอย่ามาล้อเล่นได้ไหม คุณมาซายุคิทำตามที่แกต้องการได้เหมาะเจาะงั้นเหรอ และเบอร์นี่ก็ตอบว่าใช่นายก็ด้วยนะ รู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะจริงๆแล้วไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรเลย และใช้ชีวิตโดยทำเป็นเจ๋งอยู่เท่านั้นเอง มาซายุคิได้ยินแบบนั้นแล้วสีหน้าของเขาก็แย่ลงอย่างรวดเร็ว ริมูรุที่เห็นอย่างนั้นก็คิดว่าตายละวาริมูรุได้แค่คิดอย่างนั้น จากมุมมองของมาซายุคิแล้วคงจะเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตาย แต่ว่าคำพูดต่อไปของจินไลได้หักหลังความคาดคะเนของพวกเขา จินไลก็ตอบว่าแล้วยังไงล่ะ จะทำเป็นเจ๋งหรืออะไรก็ตาม คุณมาซายุคิน่ะเป็นคนที่สุดยอดนะ เขาไม่เคยหักหลังความคาดหวังของพวกเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่ารู้ตัวจริงๆด้วย เขามองเนื้อแท้ออกจริงๆ ว่ามาซาโยคิไม่ใช่เด็กที่ทำแค่เป็นเก่งอย่างเดียว แล้วริมุรุก็คิดว่าเขาจะมองจินไลใหม่เลย มาซาโยคิที่มองจินไลด้วยสายตาที่เหลือเชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเบอร์นีจะไม่ถูกใจกับการตอบสนองแบบนั้นของจินไล แล้วก็ได้พูดออกมาว่า ชิรู้ตัวอยู่แล้วแต่ก็ยังติดตามมาโดยตลอดงั้นเหรอ ยิ่งกว่านั้นยังเคารพคนที่ไร้ความสามารถแบบนั้นด้วย อย่าทำให้หัวเราะไปหน่อยเลย เขาก็ได้บ่นคำพูดออกมาอย่างหงุดหงิดแบบนั้น แต่ที่หงุดหงิดก็คือตัวริมุรุต่างหาก แล้วริมุรุเลยพูดว่าที่ทำเป็นเก่งน่ะแล้วผิดตรงไหน ฉันเองก็ใช้ชีวิตแบบทำเป็นเก่งเหมือนกัน พอไดีนเช่นนั้นมาซาโยคิก็พูดว่าคะคุณริมุรุ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่า ก็มันใช้ไม่ได้เหรอ ฉันเป็นแค่พนักงานเงินเดือนเท่านั้น จอมมารหรือว่าผู้กล้าอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่ควรมีชีวิตอยู่ในโลกแบบนั้น แต่ว่านะเพราะมีแต่จะต้องทำก็เลยต้องพยายาม ไม่อยากให้ไอ้คนที่ไม่รู้อะไรมาหัวเราะเยาะใส่หรอกนะ หลังจากริมุรุพูดจบมาซาโยคิก็ได้พยักหน้า โดยไม่พูดอะไรให้กับคำพูดของริมุรุ แล้วในตอนนั้นจินไลก็พูดว่านะนายกระทั่งจินไลก็ได้พึมพำอย่างนั้น และมองริมุรุอย่างสับสนริมุรุก็พูดต่อไปโดยไม่สนใจริมุรุพูดว่ายังอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันไม่บอกกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันถูกต้อง ก็เป็นราชาไม่ได้หรอกนะ ริมุรุก็ได้ใช้แรงกระโดดออกมาแล้วเดินไปด้านข้างของมาซาโยคิ ค่อยๆเดินไปไม่ให้ไปปลุกเร้าเบอร์นีที่กำลังป่าดาบอยู่กับเบนิมารุอยู่ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่า ไม่ว่าใครก็เต็มที่กับการมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยพยายาม เพื่อมุ่งเป้าหมายที่จะสร้างโลกที่ทุกคนสามารถอาศัยอยู่กันอย่างสนุกสนานได้ มาซาโยคินะกำลังให้ความร่วมมือกับฉันคนนั้นอยู่นะ ฉันขอบคุณเขามาก ฉันจะไม่ยกโทษ ที่มาว่าร้ายมาซาโยคิเด็ดขาด ริมุรุก็ได้ยืนต่อหน้ามาซาโยคิและได้หันกลับไปหาเบอร์นีแล้วพูดออกมาอย่างนั้น จินไลที่ฟังคำพูดของริมุรุก็ได้พยักหน้าอย่างซาบซึ้ง และมาซาโยคิก็ด้วย ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า